ก็บ่ได้เฮ็ดหยังไว้อาบแดดซื่อๆแหม ยืนอาบแดดซื่อๆอุ่นๆจั่งซี้แต่บ่ร้อนบ่หยังแต่ อาบแดดฆ่าเชื้อโรค บ่ได้ว่ามาหากินแมงกินหยังเลย ยืนอาบแดดเท่ๆเนี่ย สวัสดี100 ล้านดวงตา ไล่เพีย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29เอาขึ้นมา30เหรอ บางหันคือบ่ฮอด
ไม่เนี่ย คนบ่เห็นว่า
บางหันก็ขึ้นนับไป27เห็นบินมาอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่มเป็น30ผู้ใดขี่ซาเล้งมามาฮอดนี่มาเลี้ยวขึ้น แต่บ่ได้เลี้ยวได้จอด
เออ
จอดอยู่บังก้นแก่เจ้านี่ล่ะ บังต้นแก่เจ้าก้นหยังก่อ
ค่อยนะ
เออ
เออ
ขี่มาสองคนผัวเมียหัวผู้หญิงกับผู้ชายเลย ตาทุนกับบ่ขี่ซาเล้งนะ ขอบคุณค่ะ4 ล้านดวงตาแม่โบต้ามาตั้งให้ดูนก ดูนกสวยๆอยู่ไฮหน้าเขาเจ้าเด้อพี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์เปิดการมองเห็นให้แม่โบต้าเด้อ ขอบคุณที่แวะมาจ้า ขอบคุณที่แวะมาเด้อ โทรศัพท์ค่อยจะร้อนไหม ป้าน้อยแต่ ป้าน้อยแล้วเกี่ยวหยังแล้ววะ เจ้าคือบ่สูบน้ำสานี่เบิ่ง อันนี้เขาเรียกนกอะไรเดินไปดีกว่าเพราะไม่งั้นโทรศัพท์เขาก็จะร้อน เดินไปดีกว่าทุกคน สัตว์ไปเดี๋ยวไปเห็นหัว มาดูนกแม่โบต้าจอดให้ดูนก หน้าเขาเจ้าว่านไปวันที่เท่าไหร่วันที่17แต่เฮาว่าน16หรือ17วันที่17แม่โบต้าแช่ข้าวไว้2 คืนนะคะทุกคน ขอบคุณ100 ล้านดวงตาจ้าให้เบิ่งนก จังหวะที่เพิ่นบิน แม่โบต้ามาน้ำแช่ข้าวไว้2 คืน2 คืนแล้วก็มาตั้งหมาดไป ตักออกจากน้ำมาตั้งไว้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้กำลังขึ้นวัน วันที่17 11 18แม่น17กับ10 16กับ17บ่แม่น17 16กับ17ตอนเช้า ประมาณนี้ให้เบิ่งนกค่ะพี่น้อง ใส่ละไปตาลายไปเดี๋ยวไปเห็นนกแล้ว ประมาณนี้เอาเพิ่นคือบ่บิน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ที่บ้านก่อนวันที่13 14นี่ละมั้ง บ้านก่อนบ้านเป็นกาหาเทียเพิ่นเกิดดีเนาะ ก็เสมอดีไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ ฝนไม่มาแล้ว ตี อ๋อผู้เจ้าคือบ่ไป เบิ่งนกกับพี่น้อง ไปแล้วทุกคนสวยๆสวยๆสวยๆขอบคุณค่ะ ไปแล้วแม่โบต้ามาไปแล้ว บินไปเลย จะเป็นฝูงเลยสวยๆจ้า